อ่าสวัสดีครับทุกคน ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เข้ากล้อง Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการใช้รถ xadv ในการที่จะขี่เข้าไปทำงานในตัวเมืองนะครับ ก็เลยอยากจะถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ชมกันครับว่าวันแรกของการใช้รถ xadv ไปทำงานเนี่ย feeling มันจะเป็นยังไง แล้วก็แฮนด์ที่ว่ากว้างๆเนี่ยจะสามารถมุดได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าตั้งแต่รับรถมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองขี่เป็นจริงเป็นจังนะ มีแค่ไปเติมน้ำมันแค่นิดหน่อยเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ยังไม่ได้ลองทดสอบความรู้สึกอะไรต่างๆ เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ชมกันครับ นี่ครับ xadv เพิ่งได้รับมาเมื่อวันสองวันนี้เอง ก็จอดไว้เพราะว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้ขี่วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยครับ เดี๋ยวติดตามชมรายละเอียดได้ในคลิปนี้ครับ
อ่ะไปกันครับ ตอนนี้ออกจากหมู่บ้านละ แหมเป็น feeling ที่ ดีครับ ผมลองใช้ การขับขี่อยู่ในโหมด standard นะ แล้วเดี๋ยวก็จะลอง test ด้วยว่า ขับขี่แบบ manual มันสนุกยังไง อันนี้เป็นแบบ auto ไปก่อน อ่า traction control ขึ้น แสดงว่ามันมีทรายมีอะไรนิดหน่อย ก็วันนี้ก็จะเข้าไปทำงานแถว สุทธิสาร ก็เดี๋ยวดูกันว่าตลอดเส้นทางการวิ่งเนี่ยมันเป็นยังไง feeling ของการขับขี่ในตอนแรกสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกได้ว่ามันแตกต่างจากการใช้ Forza ก็คือ เบาะมันมีการปรับใหม่ครับ จากเดิมเนี่ย ผมขี่ Forza เนี่ยนะ ขี่ Forza ก็ จะเอ่อจะ เหยียบถนนได้แค่ปลายเท้าเท่านั้น แต่ของ xadv เนี่ยมันมีการปรับเบาะใหม่ให้มันเหมือนต่ำขึ้นนะ ก็ทำให้ ปลายขาทั้งสองข้างเนี่ยตรงจมูกเท้าเนี่ยผมสามารถยันได้ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเกิดเป็นเบาะของ Forza เนี่ย เบาะรู้สึกว่ามันจะกว้างกว่า ทำให้เวลาพอจอดรถเนี่ยผมต้องเอียงข้างไปข้างใดข้างหนึ่ง ถึงจะใช้จมูกเท้าเนี่ยยันพื้นได้ แต่สำหรับเจ้า xadv เนี่ย สามารถใช้จมูกเท้า ยันกับพื้นได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่านั่นนี่ก็ดูนะครับว่า มันมุดได้ขนาดไหน ผมอาจจะมุดไม่เก่งนะ แต่ก็เดี๋ยวจะลองถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าในชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ผมก็จะใช้รถประมาณนี้แหละ สิ่งที่ชอบอีกสิ่งหนึ่งก็คือ โช้คอัพครับ ช่วงล่างของ xadv เนี่ยด้วยความที่มันเป็นโช้คหัวกลับเนี่ย upside down ทำให้เก็บรายละเอียดของพื้นถนนได้ดีมากๆเลยครับ จากเดิมที่เคยรู้สึกพอมาเจอช่วงล่างของเจ้า xadv เนี่ยโอ้โหสบายขึ้นเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวลองไปกันดูเรื่อยๆแล้วกันนะ อ่ามาถึงช่วงที่ รถติดกัน ผมก็รู้สึกว่า มันก็พอๆกับ Forza แหละ แต่มันอาจจะติด กาดแทนนิดนึงนะ จากเดิมของ Forza ที่ผมเคยใช้อยู่เนี่ย รถ เอส ยู วี คือถ้าเกิดเป็นรถเก๋งปกติเนี่ย เราคือมันสูงกว่าอยู่แล้ว ยังไงก็รอดได้ แต่พอเจ้าคันนี้ไม่ว่าจะรถ เอส ยู วี รถกระบะรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ย มีโอกาสที่กาดแฮนด์เนี่ยจะไปติดกับกระจกได้นะ เราก็ ลองวัดระยะดูดีๆ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เลยถือโอกาสเดี๋ยวลองวัดระยะด้วยว่าเวลาช่วงรถติดเนี่ย ลองดูสังเกตดูถ้าเกิดอย่าง Vios เนี่ย มันสูสีกันนะ เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกะระยะห่างดีๆ แต่ไม่ใช่ว่ามุดไม่ได้นะ มันก็มุดได้แหละ แต่มันอาจจะไม่สะดวกเหมือนรถเล็ก แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสมรรถนะที่ได้มาเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรองเลยนะสำหรับผม ผมก็มีวิธีซิกแซกในการขับขี่ไปได้เรื่อยๆ ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากมากนะครับ เดี๋ยวพอเข้าถนนวิภาวดีเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมด manual ดูว่า feeling ในการปรับเปลี่ยนเกียร์ เกียร์ ดี ซี ที ของ Honda ที่เขาว่าอัจฉริยะเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาพิสูจน์กันดู อยากจะลองลากรอบดูว่ารู้สึกยังไงบ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การขับขี่บนท้องถนนก็ขอให้เคารพกฎจราจร แล้วก็ ดูเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำความเร็วกันอย่างเดียวสำหรับผมผมไม่ใช่สายที่จะขี่เร็วครับ ผมใช้ขี่ทำงานแล้วก็ออกทริปธรรมดานี่แหละครับ บิดแค่ร้อยร้อยยี่ก็หน้าตึงไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เรื่องความเร็วผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำไว้เลยคือประกันชั้นหนึ่งครับสำหรับใครที่ใช้ xadv เนี่ยบอกเลยว่า ควรจะทำไว้เป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าอะไหล่ของ เจ้า xadv เนี่ยอะไหล่เบิกศูนย์เนี่ยโอ้โห ราคาแต่ละชิ้นเนี่ยแพงมากนะครับ การที่ มี ประกันไว้มันก็อุ่นใจนะครับ ก็เลือกดูครับ ในกลุ่มในเฟซในไลน์อะไรต่างๆ มันก็จะมีหลายๆบริษัทที่เขาทำอยู่ ก็ลองเลือกดูว่า ชอบการคุ้มครองแบบไหนเบี้ยประกันของที่ไหนถูกก็ลองตัดสินใจดูเลยครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยครับ การขับขี่ระบบออโต้ของ xadv เนี่ยผมรู้สึกว่าเกียร์ ดี ซี ที มันโอเคเลยนะ feeling ในการขับขี่เวลารอบเดินเบาของเครื่องเนี่ย ให้ feeling เหมือนเอ่อขับขี่รถมีคลัตช์ทั่วๆไปนะ เวลาพอรถชะลอตัวพอมันปรับมาเหลือเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรประมาณนี้ก็จะได้ยินเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กก็คือเหมือนเรา change เกียร์นี่แหละครับ แต่มันทำให้อัตโนมัติ แล้วมันก็ เอ่อรอยต่อระหว่างการเปลี่ยนเกียร์ ของระบบของ A เอ่อ ดี ซี ที เนี่ย มันทำได้ smooth มากๆเลยนะครับ ผมยังไม่เคยใช้งานเกียร์ ดี ซี ที มาก่อน เคยดูแต่รีวิว ก็เลย อยากจะลองพิสูจน์ดูว่า มัน smooth จริงไหม แล้วมันให้ feeling ยังไงบ้าง นี่ก็เป็น ครั้งแรกที่ลองมาจับความรู้สึกกันจริงๆจังๆดูว่า เออเฮ้ย ดี ซี ที เนี่ยใช้ได้ว่ะ เวลาเปลี่ยนเกียร์มันก็จะดังแต๊กนิดนึง แต่ไม่ใช่กระชากหรือว่าเหมือนมันจะมันจะไม่กระชากเหมือนเวลาเรากำคลัตช์แล้วเปลี่ยนเกียร์แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ไป อันนั้นมันจะมีจังหวะในการ เปลี่ยนเกียร์อยู่ มันทำให้เรารู้สึกแต่ กับ ดี ซี ที ไม่มีความรู้สึกตรงนั้นครับ ได้ยินแต่เสียงเฉยๆ มันก็เปลี่ยนเกียร์ของมันไปดังแต๊ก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 ไปเรื่อยๆ พอเราผ่อนปุ๊บมันก็จะลงมาเหลือเกียร์สามเกียร์สองตามรอบเครื่องนี่แหละครับ อ่ามาถึงที่ลำบากแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปดู อ่ามันก็ไปได้ครับ อาจจะ ไม่คล่องตัวเหมือนรถเล็ก แต่มันไม่ใช่ว่าจะไปไม่ได้นะครับ อ่าไปกัน อ่ะตอนนี้ติดไฟแดงนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนเนี่ยโหมดที่มันเปลี่ยนก็คืออยู่ตรงนี้ auto กับ manual ครับ A ทับ M เนี่ยผมเปลี่ยน เป็น M ตรงนี้เปลี่ยนเป็น M แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ เข้าเกียร์ ใช้ระบบ manual ในการขับขี่ดูครับจะลองเปลี่ยนเกียร์เองดูว่ามันให้ feeling ยังไงบ้าง คำศัพท์บางคำศัพท์นี่ผมอาจจะใช้ไม่ถูกต้องนะครับ หรือข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แม่น แต่ผมก็คือผมจะรีวิวในแบบฉบับที่คนใช้งานจริงเขาใช้แล้วก็อยากจะอธิบายเรื่อง feeling ในการใช้งานจริงของ user ทั่วๆไปจริงๆนะครับว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอ่ะไป นี่ผมเปลี่ยนเป็นเกียร์สองแล้วนะ ก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่อนเครื่องนะครับ โอ้โหได้เราสามารถลากรอบแล้วก็ เอ่อเล่นกับการเล่นกับเกียร์เล่นกับรอบของรถได้สนุกมากขึ้นครับ ก็สังเกตดูที่มือซ้ายของผมนะ ของผมก็จะ ก็จะมีการ change เกียร์ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์เนี่ยแหละครับ อ่า แต่ถ้าเกิด รถมันชะลอตัวเนี่ย ระบบของ ดี ซี ที มันจะปรับมาเป็นเกียร์ต่ำอัตโนมัติเลยนะครับ มาเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเอง บางทีเราก็ไม่ทันได้เปลี่ยนเกียร์ลงมา ระบบของมันมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ตามรอบเครื่องลงมาครับ แต่เวลาเราบิดเนี่ย เวลาเราขับขี่เนี่ย เราสามารถ ลากรอบได้มากขึ้น แล้วก็สนุกกับการขับขี่มากขึ้นครับ เนี่ยผมยังไม่ได้ change เกียร์เลยนะ มันก็ลงมาเป็นเกียร์หนึ่งให้ละ เท่ากับว่าระบบ manual เนี่ยมันทำให้ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้สนุกมากขึ้นในการใช้งาน เราสามารถลากรอบได้ทำความเร็วได้ ขึ้นเขาลงเขาได้สบายครับ พอผ่อนเครื่องปุ๊บ มันก็จะมี Engine Brake มาหน่วงรถไว้ทำให้เวลาเราลงจากดอยเนี่ย มี Engine Brake ช่วยในช่วยเรื่องเบรกเนี่ยมันจะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่บนถนนวิภาวดีแล้วครับ รถเริ่มหนาแน่น เดี๋ยวเราจะมาลอง เดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกัน ว่าการใช้งานจะเป็นไง สิ่งหนึ่งที่ตลอดเวลาที่ผมขี่มาเนี่ย ที่ผมรู้สึกได้ก็คือ แม้ว่าตัวรถมันจะหนักมาก เวลาจอดอยู่นิ่งๆนะ แต่เวลาพอลองได้ขี่แล้วมันเบาครับทำให้เราสามารถ control รถ balance การทรงตัวการ balance ของรถคันนี้ทำได้ดีครับ ดูจากข้อมูลทางเทคนิคแล้ว คือช่วง ตรง ตรงกลางของรถเนี่ย ต้องบอกว่าทั้งเครื่องแล้วก็ ถังน้ำมันเนี่ยมันถูกย้ายมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันทำให้น้ำหนักของรถมันจะอยู่ตรงกลาง แล้วทำให้คนที่ใช้รถเนี่ยสามารถ balance รถได้ง่ายขึ้นเวลาพอขี่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักนะ มันเบาผมสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้สบายๆเลย ท่านั่งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพูดถึงท่านั่งหน่อยท่านั่งเนี่ยโอเคด้วยความที่แฮนด์มันกว้างนะ มันไม่เหมือน Forza Forza แฮนด์มันจะแคบลงมานิดนึง เพราะฉะนั้นลักษณะท่านั่งเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะผมว่ามันมันสบายๆเลยนั่งยืดหลังตัวตรงเนี่ยมันดูสง่าผ่าเผยดีนะ ผมว่าเป็นคนที่เวลาขี่รถแล้วนั่งหลังค่อมพอมาใช้คันนี้ก็เลยต้องปรับบุคลิกตัวเองหน่อยให้มันสมดุลกับแฮนด์รถเนี่ยครับทำให้มีการปรับท่านั่งไปในตัวด้วย อันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะแต่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ อีกสิ่งหนึ่งที่พอใช้งานมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย เป็นข้อสังเกตแล้วกัน ช่วงข้างหน้ารถเนี่ย ตรงช่วงที่วางขาเนี่ย ขี่ไปนานๆเนี่ย มันจะอุ่นๆ เพราะว่าด้วยความที่หม้อน้ำมันอยู่ข้างหน้านะ มันก็ระบายความร้อนออกมา แต่มันไม่ได้ถึงกับร้อนจนทนไม่ไหวหรือว่าจนรู้สึก คือที่ที่ผมรู้สึกเพราะว่าเวลาพอจอดหรือว่าขี่ช้าๆเนี่ย มันมีไออุ่นมาปะทะอยู่ตรงที่ขากางเกง ก็แสดงว่ามันมีความร้อนจากหม้อน้ำออกมา ดังนั้นเวลาพอใส่ขาสั้นขี่เนี่ย มันมันไม่ถึงกับร้อนครับ แต่ว่ามันแค่รู้สึก แค่รู้สึกว่าเออมันมีลมร้อนออกมานะ มันมีความร้อนที่มันระบายออกมามาปะทะขา ถ้าเกิดขี่หน้าหนาวเนี่ย ขี่เข้าป่า ขี่ขึ้นดอยเนี่ย ผมว่าสบายๆเลยอุ่นด้วย อ่ะกลับมาว่ากันเรื่อง feeling กันต่อนะครับ feeling คลิปนี้ก็จะเน้นเรื่อง feeling นะ ถ้าเกิดนึกอะไรเปรียบเทียบกับ Forza ได้ ผมก็จะพยายามอธิบายไปแล้วกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยไม่ได้ตั้งใจทำเปรียบเทียบระหว่าง Forza กับ xadv นะครับ เพราะรถมันคนละเกรดกัน แต่ที่ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ เปรียบเทียบจากความรู้สึกที่ผมใช้งาน เพราะว่าคันที่แล้วเนี่ยผมใช้ Forza แล้วพอผมขายไปผมมาใช้ xadv ก็เลยอยากจะเปรียบเทียบความรู้สึกของการใช้งาน แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันนะครับว่าเออชอบ Forza หรืออยากจะได้ xadv เนี่ยจะได้เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเปลี่ยนรถแล้วกันนะครับ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะ ปกติผมมาเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยจะเก้าโมงเนี่ยรถก็จะติดทำให้เราไม่ได้พิสูจน์กันเท่าไหร่นะครับ ว่ามันมุดได้ไหมแต่จากที่ผมขี่มาเมื่อกี้มันก็จะมีจังหวะติดบ้างแหละ มันก็มุดได้แหละ ไม่ได้แย่ ไม่ได้เกะกะจนแบบทนไม่ได้ เออ ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ได้เกะกะ ไม่ได้แย่จนทนไม่ได้อะคือก็ถือว่าเป็นการวัดไปในตัวว่ารถรุ่นไหนที่กาดแฮนด์เราเนี่ย มันจะติดอ่ะถ้าเกิดกาดด้วยสายตาอยู่ตอนนี้นะ อย่างแท็กซี่เนี่ยโตโยต้าอัลติสข้างหน้าเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดผมไปจอดข้างๆเนี่ย กระจกเขาจะอยู่ใต้กาดแฮนด์นะ เพราะรถมันจะสูงกว่านิดนึงเท่าที่เล็งด้วยสายตา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอรถแท็กซี่อย่างนี้ ก็สันนิษฐานได้ว่ารถของเราเนี่ยสูงกว่า ก็สามารถผ่านไปได้ ยิ่งถ้าเกิดเจอรถโหลดที่สบายเลย เนี่ยอ่ะลองเปรียบเทียบดู สูงกว่านิดนึงครับ แต่ข้างชุกข้างล่างนี่น่าจะติดอยู่นิดนึง ก็ระวังกันแล้วกัน รถกระบะเนี่ย รถรุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องสืบครับ ติดแน่นอนกระจกหูช้างของเขาเนี่ย แต่ถ้าเกิดเจอรถโหลดเตี้ยเนี่ยสบาย อ่า แต่ในเส้นทางที่ผมใช้ไปทำงานเนี่ย รถมันอาจจะไม่ได้หนาแน่นขนาดเหมือนอยู่ในอโศกที่โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์มันก็อาจจะแทรกตัวไม่ได้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่โดยรวมแล้วผมถือว่าผมใช้ในชีวิตประจำวันของผมได้นี่ก็โอเคแล้วล่ะ ส่วนของคนอื่นจะเป็นไงก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะ อ่าใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วใกล้จะถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วครับ ก็ขับขี่มาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมปวดมือนะอาจจะเป็นเพราะว่า ผมเกรงครับรถคันใหม่ แล้วก็ เอ่อ ท่านั่งรวมถึงท่าจับแฮนด์อะไรต่างๆมันอาจจะไม่คุ้นครับแล้วก็เกรงครับเกรงกับการที่กลัวจะไปเกี่ยวกับรถคันอื่น แล้วก็สมาธิก็ต้องมาอยู่ในการปรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยทำให้มือขวาผมเนี่ยกำคันเร่งแน่นเลยนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวเพราะว่า เราเกรงไปเองเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็คงจะดีขึ้นเหมือนกับตอนที่ผมใช้ฟอร์ซ่าใหม่ๆผมก็กำคันเร่งแน่นเลยนะกำจนปวดมือไปหมดตอนหลังพอชินเนี่ยรู้จังหวะของรถแล้วก็ไม่ค่อยเป็นละอันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ คันนี้สามารถเร่งแซงได้ในชั่ววิไม่กี่วิเองนะเพราะว่าอัตราการเร่งของมันสูง torque ของมันสูงมากๆเวลาพอช่วงที่จะต้องมุดแล้ว อยู่ในช่วงจังหวะตัดสินใจเนี่ยผมก็ตัดสินใจเปิดคันเร่งไปเนี่ยแป๊บเดียวก็หลุดออกมาละ มันดีตรงที่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสมรรถนะมันสูงเราตัดสินใจเปิดคันเร่งเพื่อที่จะให้หลบรถบางคันเนี่ยผมว่ามันทำได้ดีมันสบายใจเวลาพอเจอจังหวะลังเลเนี่ยเราสามารถเปิดคันเร่งหลบหนีออกไปได้เลย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมขี่รถแบบ เปลี่ยนเกียร์ด้วยมือปกติเนี่ยเวลาพอเปลี่ยนเกียร์ต้องต้องใช้เท้าแล้วก็จะต้องมีคลัตช์ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องบีบคลัตช์แล้วก็ เปลี่ยนเกียร์ด้วยมือมันก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงเวลาผมพอผมเปลี่ยนเกียร์ผมก็จะผ่อนคันเร่งนิดนึงตลอดเลยด้วยความเคยชิน ซึ่งจริงๆมันไม่ต้องนะ เดี๋ยวค่อยๆปรับกันไปดูว่าเออมันอาจจะมันเป็นแค่ยังไม่ชินเฉยๆ อ่าเข้ามาในซอยแล้วครับ ใกล้จะถึงออฟฟิศละ ก็โดยรวมนะครับ ถือว่า ก็ ใช้งานได้ดีครับ อาจจะแค่ยังไม่ชินเท่าไหร่ กับการขับขี่ด้วยเจ้า X A D V เพราะว่ามันต้องปรับท่านั่งแล้วก็กะระยะในการมุด ก็คงจะต้องค่อยๆปรับตัวกันไปแต่โดยรวมประทับใจครับ ช่วงล่างดี อัตราการเร่งดี ทำให้เรา สามารถขับขี่ได้สนุกขึ้นครับ เสียงท่อผมก็ชอบนะ ตอนแรกก็มีความคิดว่าจะไปเปลี่ยนท่อ ดูจากรีวิวโอ้โหต้องเป็น Akrapovic อย่างนี้ เออ พอ มาลองขี่ดูก่อนมาเฮ้ย เสียงมันก็โอเคนะ คือผมอะไม่ค่อยชอบท่อดัง เพราะเวลาพอขี่ทางไกลเนี่ยผมหนวกหู เสียงแค่เนี้ยเสียงของเดิมของเขาเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่แล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกัน บางคนก็บอกเฮ้ยมันไม่เพราะมันไม่สุด แต่สำหรับผมผมว่าผมโอเคนะ เนี่ยขี่ง่ายช่วงล่างก็ดีเวลาเจอลูกระนาดก็ไม่ได้รู้สึกมาก คือถ้าเกิดเจอพื้นถนนไม่เรียบเนี่ย ปกติจะต้องรู้สึกว่า เวลาพอลูดผ่านเนี่ยจะตึกตึกตึกถ้าเกิดเป็นฟอร์ซ่าเพราะว่าฟอร์ซ่าเนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าช่วงล่างไม่ค่อยดีใครซื้อมาก็ต้องเปลี่ยนโช้คผมเองผมก็เปลี่ยนโช้คนะตอนใช้ฟอร์ซ่า เพราะโอ้โหเวลาเจอทางไม่เรียบเจอพื้นผิวถนนไม่เรียบเนี่ย ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่นี่ ของ xadv เนี่ยมันเก็บรายละเอียดได้ดีนะ สมราคาครับ อ่ะตอนนี้เข้ามาในซอยวิภาวดีสิบหกละ จะถึงที่ทำงานละ ก็โดยรวมอย่างที่ผมสรุปไปนะครับอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมปรับเปลี่ยนจาก Forza สามห้าศูนย์ มาเป็น xadv เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงและ feeling ในการขับขี่ของ xadv เนี่ยในการใช้งานประจำวันของผมเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกยังไงบ้างมันให้ feeling ยังไงบ้างมันตอบโจทย์ที่ผมต้องการเปลี่ยนรถมาใช้เจ้า xadv หรือเปล่านะครับสรุปแล้วผมพอใจครับก็ต้องพอใจละซื้อแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยๆดูกันต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็ จะเปรียบเทียบแล้วกันจะมารีวิวให้ฟังว่า หนึ่งสัปดาห์ในการใช้งานเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง ก็จะเป็นสิ่งที่ผมพูดมาสิ่งที่ชอบและไม่ชอบคือมันไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นแค่ชอบกับไม่ชอบแค่นั้นแหละ เออเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาให้ฟังกันนะครับจะรวบรวมมาให้ชมกันว่ามันมีอะไรบ้างที่ ที่ไม่ชอบและสิ่งไหนที่ชอบอ่ะเดี๋ยวก็มาตามดูกันแล้วกันตอนนี้ก็คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ